Wanna move my feet. Wanna drink my wine. Wanna move my feet. Wanna drink my wine.
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับสู่เพจออกจากความเป็นหมูครับวันนี้พบกับพี่หนูนะครับสำหรับวันนี้พี่หนูนำเสนอในส่วนของการออกกำลังกายรูปแบบของ Cardio ครับวันนี้ได้ทั้งตัวเลยแต่ว่าพี่หนูมีแค่สี่ท่าเท่านั้นเองนะครับในสี่ท่าเนี่ยวันนี้มีอุปกรณ์ด้วยครับก็คือใช้ในส่วนของอ่าที่ขาดไม่ได้ของเราเลยคือดัมเบลหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าในสี่ท่าเนี่ยเราทำยังไงกันบ้างแต่ว่าในส่วนของดัมเบลนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งกิโลกรัมเท่านั้นพอเป็นคู่นะครับเล่นเป็นคู่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันทำสองข้างแล้วมันไม่ได้นะแล้วก็สำหรับใครที่ไม่มีดัมเบลนะครับแนะนำเป็นในส่วนของการใช้ขวดน้ำได้นะครับ โอเคพร้อมไหมเอ่ยมาสำหรับท่าแรกนะครับเป็นในส่วนของการทำ leg lunge อ่าแล้วบวกในส่วนของการทำ punch เข้ามาอ่าทำอย่างไรวิธีการคือให้เรานะครับถือดัมเบลไว้แนบลำตัวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครงงพี่หนูแนะนำให้ใช้ในส่วนของการทำท่าแบบเปล่าๆก่อนยังไม่มีดัมเบลก็คือก้าวเท้าเป็นในส่วนของการทำ leg lunge ปกตินะครับย่อลงแล้วก็ให้ใช้การต่อย ไปด้านหน้าถอยกลับนะครับแล้วก็ย่อแล้วก็ต่อย แบบนี้ก็คือทำเป็นสองครั้งพอเป็นย่อย่อข้างไหนนะครับก็คือต่อยข้างตรงข้ามก่อนเราย่อข้างขวาเราก้าวซ้ายก็คือต่อยซ้ายขวาดึงกลับมาถอยเท้ากลับเปลี่ยนข้างย่อไว้แล้วก็ต่อยแขนสำหรับใครที่รู้สึกว่าถ้าเกิดใส่ดัมเบลแล้วไม่ไหวนะครับสามารถต่อยแบบมือเปล่าได้อันนี้คือหนึ่งท่า ข้อควรระวังสำหรับในส่วนของการทำ leg lunge บวกในส่วนของการ punch ก็คือหัวเข่าแล้วก็การล็อกตัวนะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบ ย่อให้เข่าแตะพื้นอย่างนี้นะย่อแค่ค้างไว้พอเท่าที่เราลงได้เกร็งหน้าท้องยืดตัวแล้วเวลาจังหวะที่เราต่อยต่อยแขนเนี่ยให้ใช้การบิดลำตัวมากกว่าการเหวี่ยงแขนหรือสะบัดแขนไปแบบนี้นะครับโอเคได้แล้วหนึ่งท่าต่อไปท่าที่สองเราเปลี่ยนบ้างเป็นในส่วนของการทำอ่า mountain climb แต่ว่าทีนี้เราใช้ในส่วนของการทำนี่เป็นกึ่งนะครับกึ่งกึ่งก็คือมันมีในส่วนของ mountain climb กับการทำ burpee ที่เท่ากันนี่เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยพี่หนูเอามาในส่วนของการทำเป็นท่าที่อ่าง่าย แล้วก็ยากครึ่งหนึ่งอย่างละครึ่งโอเควิธีการก็คือลักษณะเซตท่านะครับเหมือนวิดพื้นท่าเตรียมของเราเลยนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของการอ่างอเข่าแบบนี้ก่อนนะครับเกร็งท้องไว้ตั้งปลายเท้ากับพื้นยกขึ้นแบบนี้งอลงแค่นี้สำหรับ option แรกสำหรับใครที่ทำก็คือวางเข่าได้หรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความยากเพิ่มมากขึ้นคือยกและย่อแบบไม่แตะ แล้วเหยียดไปเลยแต่ว่าพี่หนูแนะนำนะครับทำท่านี้ก็คือฝึกได้เยอะขึ้นคือการแตะพื้นก่อนแต่ว่าจังหวะที่เราวาง ให้วางเบาๆแล้วก็แบบไม่กระแทกนะ ดูนะครับ อ่ากดหน้าท้องเกร็งท้องกดสะโพกลงแล้วก็ตั้งเท้ากับพื้นเหยียดกดส้นเท้า วาง ถีบตัวเราเนี่ยตั้งแต่ช่วงหัวไหล่ไปถึงสะโพกเนี่ยจะไม่ขยับเลยจะขยับแค่ในส่วนของมุมของเข่าแล้วก็ในส่วนของการถีบเท้าไปด้านหลังเท่านั้นเอง ฮึบ วาง ฮึบ วางโอเค ได้แล้วนะครับในส่วนของท่าที่สองต่อไปในส่วนของการทำท่าที่สามเป็นในส่วนของการทำ plank บวก rotation หรือ plank twist ของเรานั่นเองคือมีดัมเบลก็ได้ยังไม่มีดัมเบลก็ได้นะครับท่าแรกเป็นแบบนี้ก็คือทำสลับเป็นทั้งขวาและซ้ายก็คือเซตในส่วนของการวางเข่าก่อนสำหรับเลเวลเริ่มต้นนะครับแบบนี้แล้วก็ใช้ในส่วนของการบิดตัวไป แล้วก็สลับ สลับข้าง อ่าแล้วก็ add on ในส่วนของดัมเบลเข้ามาก็คือวางดัมเบลไว้ตรงกลางแล้วก็จับเหวี่ยงดัมเบล วางเหวี่ยงดัมเบล แล้ววางโอเค ได้แล้วสามท่าท่าสุดท้ายของเรานะครับเป็นในส่วนของการทำลักษณะเป็นเหมือน sit up V sit บวกในส่วนของการ clap คือการตบมือ วิธีการคือนอนลงนะครับชันเข่าขึ้นสำหรับใครที่มีปัญหาในส่วนของปวดบริเวณต้นคอหรือว่า หมอนรองกระดูกต่างๆนะครับยังไม่ต้องยกตัวก็ได้แค่ดึงเข่าเข้ามา หาหน้าอกแบบเยอะๆแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีปัญหาหรือว่าอยากเพิ่มความยากในส่วนของการออกกำลังกายเพิ่มเติมก็คือให้ยกตัวขึ้นมา ฮึบจังหวะที่เรายกเนี่ยให้ใช้ในส่วนของการกดคางเข้าหาหน้าอกนะครับออกแรงพับที่บริเวณหน้าท้องมากกว่าการที่ใช้ในส่วนของศีรษะยกตัวขึ้นนะ ฮึบ อ่าเห็นไหม ยืด แล้ววางเป็นในส่วนของการ ตบมือแต่ว่าปลายเท้าเราไม่ต้องเตะขึ้นสูงนะให้ใช้ดึงเข่าเข้ามา ดึงเข่าเข้ามาแบบนี้แล้ววางอ่าโอเค ทั้งหมด สี่ท่านะครับมาก่อนอื่นเลยอย่าลืมขาดไม่ได้เลยก็คือ warm ก่อนการเล่นทุกครั้งนะครับในส่วนของการ warm up ก็คือวันนี้มีในส่วนของการใช้ข้อมือก็หมุนข้อมือนะครับ อ่าหมุนข้างที่เราถนัดก็คือขวาใครถนัดซ้ายหมุนซ้ายนะ แล้วก็ท่าที่สองครับเหยียดแขนด้านหน้า กางแขนยืดอกขึ้นยืดในส่วนของบริเวณช่วงลำตัวหลังแล้วก็ สะบักของเราครับ สุดท้ายครับเป็นในส่วนของการ หมุนไหล่ ไปด้านหน้าแล้วไปด้านหลังหมุนไหล่พี่หนูแนะนำเป็นท่านี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเรากางแขนกว้างบางคนอาจจะแบบไม่ได้ระวังเนาะ ไปด้านหน้าแล้วต้องมีกลับหลังด้วยนะโอเควันนี้พี่หนูทำอยู่ที่ หนึ่งเซตให้ดูนะครับในหนึ่งเซตเนี่ยทำอยู่ที่สามสิบวินาทีต่อท่านะครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว เริ่มเลยครับไปเซตท่าก่อนนะครับ มา ดัมเบลที่บริเวณระดับหน้าอกนะพร้อมแล้วไปครับ ท่าที่สองครับ เริ่มครับ โอเค ท่าที่สามครับ เริ่มครับ อ่าโอเคท่าสุดท้าย เริ่มครับ โอเค ว้าว ค่อยๆลุกช้าๆนะครับ ป้องกันในส่วนของการเวียนศีรษะนะโอเค เป็นไงบ้างครับหนึ่งรอบได้เหงื่อแล้วนะพี่หนุ่มรู้สึกเริ่มเหงื่อซึมๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของการที่มี การทำเกร็งค้าต่างๆนะครับอย่าลืมเรื่องการหายใจเป็นสำคัญนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากเพิ่มความยากแล้วก็ cardio เพิ่มขึ้นก็คือแนะนำให้เริ่มเป็นแบบสามเซตห้าเซตหรือว่าเจ็ดเซตนะครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับแล้วก็พยายามแบบ หายใจลึกๆแล้วก็ให้แบบว่าซับเหงื่อหรือไม่ก็อย่าลืมนะครับว่าเล่นแล้วร้อนๆเนี่ยอย่าไปตากแอร์หรือว่าเปลี่ยนอุณหภูมิแบบเร็วเกินไปนะครับโอเคมาพลาดไม่ได้นะครับในส่วนของเล่นเสร็จแล้วต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือว่าการ cool down ครับมาในส่วนของท่าแรกครับ ให้ใช้ในส่วนของการแยกเท้า ออกด้านข้างครับจับที่บริเวณต้นขาด้านหน้า ยืดตรงๆครับแล้วก็บิดในส่วนของตัวลงครับ โอเคเปลี่ยนข้างครับ โอเคค่อยๆดันตัวขึ้นครับทีนี้ใช้ในส่วนของการ ไขว้เท้ายืดในส่วนของด้านข้างลำตัวครับ เมื่อกี้มีการใช้ในส่วนของเอวแล้วก็ลำตัว โอเคครับหายใจลึกๆแล้วก็ ทำทั้งสองข้างครับ โอเคท่าสุดท้ายของเรานะครับใช้ในส่วนของการ ผายมือออกยืดอกขึ้น ประสานมือด้านหลังครับ อ่ะแล้วก็ยืดตัวบีบสะบักเข้ามา โอเค แล้วก็สบายๆครับเป็นไงบ้างครับลองทำดูนะถ้าเกิดว่าใครที่ติดปัญหาทำแล้วถ้าไหนทำไม่ได้ยังไงถ่ายวิดีโอกลับมาให้พี่หนูดูแล้วก็ยังไงทักมาได้เลยครับยินดีตอบให้ทุกคำถามแล้วฝากติดตามว่า อี พี หน้าเป็นในส่วนของ Cardio แบบไหนยังไงวันนี้พี่หนูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ